ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาสอนบัคล้อนะครับผมเป็นล้อ เอฟ วัน หรือล้อ Benny ที่ทุกคนขอกันมาเยอะมาก แล้วก็วิธีเดิมที่ผมเคยสอนไปนะครับผมมันไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆโอเคผมวันนี้ผมก็จะพามาสอนนั่นเองนะเพื่อนๆแบบวิธีใหม่กันเลยนะครับผมแต่ใกล้เคียงกับวิธีเดิมนะเพื่อนๆแค่เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยนะเพื่อนๆอย่างแรกนะถ้าใครเข้ามาดูครั้งแรกนะผมอย่างแรกที่ผมจะแนะนำนะผมเพื่อนๆต้องมี Auto Shop นะครับผมมี Night Club นะครับผมแล้วก็มีบังเกอร์นั่นเองนะครับผมใช้เป็นของฟรีได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นของเสียตังค์นะอย่างบังเกอร์นะครับก็เป็นของฟรีได้เลยแล้วแต่เรานั่นเองนะเพื่อนๆอ่าโอเคผมตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบังเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างอ่าผมแนะนำเพื่อนๆก่อนนะเพื่อนๆต้องมีไนท์คลับนะครับผมจำเป็นมากๆเลยนะครับไนท์คลับที่ set up มาแล้วนะครับไม่ใช่ซื้อไนท์คลับปุ๊บแล้วมาทำเลยนะครับมันจะไม่สามารถโทรหาโทนี่ได้นั่นเองนะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆต้องมีเตรียมไว้ก่อนนะครับผมหรือว่า Auto Shop นะครับเพื่อนๆต้องมีรถที่ลูกค้าเอามาซ่อมเอาไว้ ด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเอาไปส่งหมดเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมีไว้ด้วยนั่นเองนะเพื่อนอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาสอนบัคเลย แล้วก็อย่างต่อไปนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องมีรถที่มีล้อ เอฟ วัน หรือล้อ Benny นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเพื่อนๆต้องมีรถใน Benny หรือรถ เอฟ วัน สักคันหนึ่งคันไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะบัคแล้วจะเอาล้ออะไรเพื่อนๆก็เลือกไว้ก่อนที่เพื่อนๆจะมาบังเกอร์นะครับเอาไปเก็บไว้ใน Auto Shop ก่อนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพอเพื่อนๆทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกนะครับทำตามผมเลยนะห้ามข้ามขั้นตอนนะผมบอกก่อนนะเพราะมีหลายคนนะครับที่ทำไม่ได้แล้วบอกว่าเฮ้ยพี่มันทำไม่ได้นะครับบางคนเนี่ยทำข้ามขั้นตอนนะครับก็เลยอ่าก็เลยทำไม่ได้นั่นเองนะเพื่อนโอเคผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ พอคุณเข้ามาที่บังเกอร์แล้วนะผมคุณก็อ่าเดินออกจากบังเกอร์เลยนั่นเองนะเพื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยครับบังเกอร์ไม่จำเป็นต้อง set up ก็ได้นะครับผมนี่นะผมเข้ามาไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วผมก็กดออกเลยนั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคผมพอเราออกมาเรียบร้อยครับเราก็เรียกฮอนะครับหรือ Mark ทู นะครับผมมาได้เลยนะครับผม Mark ทู หรืออ่าฮอนะครับผมเพื่อบินกลับไปที่ Auto Shop ได้เลยนั่นเองนะเพื่อนๆ อ่ะผมจะไม่ warp job ไปด้วยนะผมจะแบบไปสดๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมห้ามข้ามขั้นตอนนะผมบอกก่อนนะห้ามก่อนนะครับยกเว้นคนที่อ่ารู้บางจุดแล้วก็สามารถข้ามไปได้เลยนั่นเองนะเพื่อนแต่คนที่ไม่รู้ผมแนะนำว่าอย่าข้ามนะครับมันจะได้ ไปพร้อมๆผมเลยนะครับผมทำแล้วก็กดย้อนกลับก็ได้นะเพื่อนหรือว่ากด spacebar เพื่อ stop มันไว้ก่อนแล้วก็ทำไปตามตามผมเลยนั่นเองนะเพื่อนดูบ่อยๆเดี๋ยวพอเพื่อนๆทำรอบสองรอบแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะจับ trick ได้เองนะเพื่อนๆโอเคผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมอยู่ใกล้ๆกับ Auto Shop กันเลยนะผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงใกล้กับ Auto Shop แล้วนะครับผม Auto Shop เราอยู่ตรงไหนแล้วก็ mark ไว้ตรงนั้นได้เลยนั่นเองนะเพื่อนๆแล้วเราก็เข้าไปใน Auto Shop ได้เลยนะครับ โอเคผมวิธีต่อไปนะเพื่อนๆต้องมีรถที่แบบอย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆต้องมีรถที่ลูกค้าเอามาทำแบบนี้นะมีอันเดียวก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆนะไม่จำเป็นต้องมีสองอันก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็เพื่อนๆนะผมต้องมีตู้เกมนะผมหรือว่าห้องอ่าเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเองนะสักอย่างนะเพื่อนๆอ่ามีไว้นะครับแล้วเราก็เตรียมรถที่มีล้อ F วัน หรือล้อ Benny นะครับแต่ในโรงรถผมเนี่ยมีแต่ล้อที่มี Benny นะครับอันนี้จะเป็นล้อที่เป็น Benny นะครับผมไม่สามารถ รถธรรมดาไม่สามารถแต่งได้ต้องทำบั๊กอย่างเดียวนั่นเองนะเพื่อนโอเคผมตอนนี้ผมก็จะใช้คันนี้นะผมบอกก่อนนะครับสีนะครับลายบางอย่างนะครับหรือว่าล้อเนี่ยมันจะติดไปกับรถคันที่เราจะทำด้วยนั่นเองนั่นเพื่อนอย่างต่อมานะเพื่อนๆต้องอย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆต้องมีไนท์คลับนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆก็มาขึ้นคันนี้ทีหนึ่ง ครับ แล้วก็กดแต่งไปเลยนะเพื่อนๆพอขึ้นปุ๊บเพื่อนๆก็กดตัว Q แต่งรถเลยนะครับอันนี้ผมทำใน พี ซี ครับจริงๆ PlayStation ก็สามารถทำได้นั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคพอเราเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็แต่งรถในแบบที่เราต้องการนะครับผมแล้วเราก็กด ออกมาได้เลยนั่นเองนะเพื่อน โอเคผมแล้วเราก็กดลงรถได้เลยครับแล้วเราก็ไปที่ตู้เกมหรือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าถ้าใครไม่มีตู้เกมก็ใช้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะหรือใครมีตู้เกมอยู่ข้างล่างก็สามารถใช้ตู้เกมข้างล่างได้นะครับผมแต่วันนี้ผมจะลองใช้ตู้เกมตรงนี้ดูนะครับ โอเคอย่างต่อมาเราเข้าไปใกล้ก่อนนะครับให้มันขึ้นตัว E ข้างบนเห็นไหมครับสามารถกดตู้เกมได้แล้วเราก็กดเปิด ซี อี โอ ครับผม ซี อี โอ นะครับ แล้วเราก็รีบเลือกไปที่โทนี่ได้เลยครับผม แล้วก็ผมจะบอกว่าค่า popularity ห้ามเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับห้ามเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็ดขาดนี่ popularity ของผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับสามารถทำได้พอพอเราโทรหาพอเรากด อ่า enter ปุ๊บเรารีบกด E เลยครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับมันจะแล้วสังเกตขวาล่างไว้ครับมันจะนับเวลานะเพื่อนๆ บางภารกิจก็จะไม่นับเวลานะแต่เราต้องคอยสังเกตนะครับ โอเคดูเห็นไหมเห็นไหมฮะขวาล่างเรามีเวลาบอกเรียบร้อยนะครับเราก็กดอ่า delete นะครับผม delete ค้างนะ เพื่อออกจากเกมนะนะครับผมโอเคผมตอนนี้ภารกิจก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ เราก็รีบลงไปที่รถที่เราจะทำบั๊กเลยครับเราจะทำคันไหนเราก็เลือกดูนะครับอ่าสมมุติผมจะทำ คันนู้นผมก็มีแล้วจริงๆผมก็มีทั้งสองคันแล้วนะ ผมทำคันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะบางคนบอกว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมพอเรามาใกล้ๆปุ๊บกด E ทีเดียวนะเพื่อนๆดูดิปั๊บกด E ทีนึงเราก็จะได้ล้อนะครับผมสีนะครับตามเหมือนกับสกายไลน์เราเลยนะเพื่อนๆอ่าเห็นไหมครับล้อทุกอย่างเราเดี๋ยวพวกรอยเปื้อนเนี่ยเราไปแก้ได้นะครับเราไปกดล้างรถได้นะเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับไปเข้าร้านอ่าล้างรถเดี๋ยวก็ล้างให้นะเพื่อนๆโอเคครับผมพอเราได้แบบนี้นะครับเราก็ต้องรอเวลาเวลาของภารกิจของไนท์คลับจะมีประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีครับ แล้วแต่แล้วแต่ภารกิจนะเพื่อนๆแต่ว่าผมบอกก่อนนะครับห้ามออกจาก Auto Shop เด็ดขาดนะครับคุณต้อง เอ เอฟ เค จนกว่าเวลาจะหมดนั่นเองนะเพื่อนๆพอเวลาหมดปุ๊บคุณค่อยมากดซื้อนะครับบางคนถามว่าทำไมเราไม่ทำสองคันไปเลยทีเดียวมันจะได้ไวๆไม่ได้นะเพื่อนๆถ้าเรากด E อีกทีนึงเนี่ยมันจะอ่าคันนี้จะไม่ได้เหมือนคันนั้นนะครับคันนี้จะขึ้นเป็นสีดำเด็ดอ่าขึ้นเป็นสีดำทันทีนะเพื่อนห้ามทำเด็ดขาดนะครับแล้วก็ห้ามกด E ตรงคันคันนี้นะครับผมสองครั้งนะครับกดแค่ทีเดียวพอแล้วนะครับพอมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณสำเร็จแล้วนะครับคุณก็รอเวลาหมดแล้วคุณก็มากด spacebar ซื้อได้เลยแต่ผมย้ำก่อนนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนก็จะดีกว่านี้นะครับผมทำไมทำไมมีเพื่อนดีกว่านี้ คือเพื่อนๆเนี่ยเราสามารถเข้ามาใน Auto Shop เราได้ใช่ไหมครับ พอเราอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันใช่ไหมเราให้เพื่อนๆมากดซื้อคันนี้ได้เลยสมมติเราไม่อยากได้คันนี้หรอก แต่เพื่อนเราอยากได้คันนี้ เราก็ทำให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนมาซื้อนะครับ พอเพื่อนซื้อเสร็จปุ๊บเราก็กด re เซิร์ฟแล้วก็ค่อยกลับค่อยกด home กลับมาหาเพื่อนใหม่อีกทีหนึ่งคันนี้ก็จะกลับมาเป็นแบบเดิม จะไม่เป็นจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆ เราก็สมมติเราไม่เอาคันนี้แล้วเราก็กดกด E นะครับผมเพื่อส่งรถไปเลยเราไม่เอานะครับต้องการให้มันรีรถคันใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆอ่าสมมุติเราไม่เอาคันนี้หุ้ยคันนี้ไม่อยากได้เลยเรามีแล้วเรากดตัว E ซ่อมรถส่งให้ลูกค้าไปเลยให้มันรีรถคันใหม่มาให้เราเพื่อเราจะได้ อ่าทำบั๊กอีกนั่นเองนะเพื่อนแต่ผมบอกเลยถ้าใครมีเพื่อนนะจะดีมากๆเพราะว่ามันจะช่วยกันหารถที่เราอยากได้ได้นะเพื่อนๆรถใน Auto Shop นะครับที่ลูกค้ามาทำก็ไม่ได้มีไม่ได้มีแบบครบทุกคันนะก็จะมีแบบบางคันนะครับผมจะมีบางคันนะครับแบบของในเกมนะที่แบบบางคันก็เอาออกไปแล้วบ้างบางคันก็ยังไม่เอาออกนะผมก็แต่ว่าก็สามารถทำบั๊กได้ทุกคันนะครับแต่ว่ายกเว้นนะเพื่อนๆบางคันเนี่ยผมเคยทำแล้วบั๊กไม่ติดก็มีนะประมาณ สองสาม คันนะผมไม่แน่ใจว่ามีคันไหนบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมนึกออกน่าจะมีเบนซ์นะเพื่อนๆมีเบนซ์นะครับผมไม่แน่ใจว่าเบนซ์ตัวไหนนะน่าจะเป็นเบนซ์ตัวที่เป็น Sentinel เอ็กซ์ เอส หรือเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะ Sentinel เอ็กซ์ เอส หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ฟูโตะฟุโตะผมเคยทำติดบ้างไม่ติดบ้างมาแล้วแต่ผมก็งงนะบางทีผมก็ติดบางทีผมก็ไม่ติดนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเราก็รอเวลาไปนะครับบางคนบอกว่าผมยืน เอ เอฟ เค เดี๋ยวมันจะหลุดนะเพื่อนๆก็ไปดูกล้องวงจรปิดของใน Auto Shop แทนนะผมเพื่อกันมันหลุดนั่นเองนะเพื่อนๆเนี่ยในระหว่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรนะต้อง เอ เอฟ เค อย่างเดียวนะครับจนกว่าเวลาจะหมดนะครับแต่ถ้ามีเพื่อนก็จะไวอย่างที่ผมบอกนะไม่ต้องรอไม่ต้องรอเวลาเพื่อนมากดซื้อ พอสลับบ้างเพื่อนไปทำเราก็ไปกดซื้อของเพื่อนได้นะครับผม แต่ตอนนี้เราจะกดไม่ได้ฮะเห็นไหมครับอันนี้ผมกด spacebar ให้ดูแล้วนะผมกดไม่ได้นะเพื่อนๆผมต้องรอเวลาหมดนะครับโอเคผมเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวไว้นะครับจนกว่าเวลาจะหมดนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับผมตอนที่เวลาใกล้หมดแล้วนะครับผมโอเค let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็เหลือสิบวิสุดท้ายแล้วนั่นเองนะเพื่อนใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับผมเวลาเราจะรู้ได้ไงว่าเวลาหมดตอนไหนเพราะว่าบางบางภารกิจมันไม่มีเวลาขึ้นนะครับลองดูขวาบนนะครับมันจะมีบอกนะครับว่าเราได้ได้ตังค์นะครับผมแล้วก็โทนี่จะโทรมานะครับ นี่แล้วเวลก็จะขึ้นนะครับผมช่างมันนะครับผมพอได้แบบนี้ปุ๊บเราเดินมาที่รถเลยนะครับเรากด spacebar นะครับจะสามารถกด spacebar ได้แล้วนะเพื่อนๆมันจะเขียนว่า confirm ที่ควรจะซื้อไหมนะครับผมแล้วก็กดซื้อไปเลยนะครับผมแล้วเราก็หาโรงรถว่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมดูกันว่าไหนว่างไหม โอเคว่างนะครับ โอเคผมพอขึ้นอย่างนี้นะครับผม ยู เอ็น ฝั่งซ้ายนะครับ แอล เอ็กซ์ คามิโทรหาเราแล้วนะครับเราก็กดตัว E ไปที่อีกทีนึงนะครับรถก็จะกลับเป็นแบบเดิมแล้วเราก็ อ่ากดส่งรถไปได้เลยนะเพื่อนเพราะเราจะไม่เอาคันนี้แล้วนั่นเองนะเพื่อน ไปนะไปไหนก็ไปเลย เพราะแต่งไปนะครับผมให้ลูกค้าเรา <laughs> แต่งไปหมดเลยเอาไปคุ้มๆเลยนะฮะเอาไปยังไงก็ฟรีนะฮะลงอู่ผมนี่คุ้มจัดเลยนะใครเข้ามาเนี่ย <laughs> แต่งให้หมดนะครับไม่ต้องแต่งตาม request นะให้ของดีเกินคาดนะครับผม ไปเอาไปเลยยาง <laughs> โอ้โห ไปยางกระสอบไปด้วยนะฮะไปผม confirm ไปเลย โอเคผมถ้าเราไม่เอาแล้วเราก็กดไปส่งเลยนั่นเองเพื่อนๆเราจะให้ staff หรือว่าตัวเราเองไปส่งก็ได้แล้วแต่เรานะเพื่อนๆเพราะว่าเราต้องการให้รถมันรีใหม่ครับเพราะผมจะอ่าไม่ใช้แล้วนะผมคันนี้นะโอเคผมพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ออกจากตรงนี้ได้เลยครับเพื่อไปเอารถของเราเลย โอเคผมพอเราออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เรียกรถคันนั้นมาได้เลยครับผมบานนี้น่าจะมาส่งแล้วนะครับ โอเคโทรหา mechanic เลย
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll bring it by.
โอเค ผมเราก็เลือกรถที่เราซื้อมาได้เลยครับ รอสักครู่นะฮะ โอเคผมตอนนี้รถก็มาส่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เราก็เห็นไหมฮะเราก็จะได้แม็กได้สีนะครับผมทุกอย่างเลยนะครับดูลายไม่เปื้อนด้วยนะล้อไม่เปื้อนด้วยนะครับ นี่ไหมฮะใหม่เอี่ยมเลยสะท้อนแสงมาเลยนะเพื่อน โอเคผมอย่างต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำคือบางทีอ่ะตอนเพื่อนๆเลิกเล่นไปนะครับคือล้อล้อมันจะหายนะเพื่อนๆล้อไอ้ขอบพวกเนี้ยของบางอย่างจะหายไปนะครับเพื่อนๆต้องไป save ก่อนนะเพื่อนๆ จะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับหรือแต่งนิดนึงนะผมก็จะแต่งไปแต่งรถนิดนึงให้มัน save รถไว้นะเพื่อนๆ โอเคผมจริงๆอ่ะ ส่วนหนึ่งที่เราได้จากคันนั้นมาคือหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาแต่งพวกแบบเครื่องใหม่เลยนะเพื่อนคือมันก็อ่าให้เครื่องที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรามาแล้วนะครับเพื่อนๆคือแบบเครื่องมันก็จะแบบสี่นะครับผมหรือ armor อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆแต่งคัน Skyline ไว้นะอย่างของผมเนี่ยคือถ้าผมแต่ง Skyline ไว้มันก็จะมี armor ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้แต่งไว้นะ ก็จะมีพวกเบรกนะครับผมพวก bumper บางอย่างนะครับผมของ Skyline ติดมาด้วยนะครับผมมันก็จะอยู่อันเห็นไหมฮะมันก็จะเลือกอยู่อันบางอันนะครับผม แล้วแต่รถที่เราทำมานะครับเพื่อนๆนะฮะผมก็ทำไปไปเทียบร้อยก็แต่งๆไปเลยเพื่อให้มัน save นะเพื่อนที่เราแต่งอย่างเงี้ยเพื่อต้องการให้มัน save ระบบให้ต้องการให้ระบบมัน save ให้เรานะครับผม โอเคครับเราก็แต่งไปแบบที่เราต้องการได้เลยเห็นไหมครับ engine ก็เลเวลสี่ครับเราไม่ต้องเสียเสียตังค์มาแต่งนะครับผม โอเคเราก็แต่งไปได้เลยอยากแต่งแบบไหน โอเคอันนี้เราไม่แต่งนะครับพวกระเบิดไอ้ระเบิดเราไม่แต่งอ่าโอเครูปครับผม สวยแต่ผมจะให้มันอ่าแบบนี้หน่อยดูเฟี้ยวดีฮะ โอเค ไฟครับผมไฟก็เป็นซีนอนไปเลยเห็นไหมครับ เราได้แต่งรถแบบชิวๆแล้วดูดิเห็นปะไฟใต้ท้องรถก็ติดมาด้วยนะเพื่อนๆก็แบบไม่มีไม่ใช่ไม่มีนะมีมาด้วยนะครับลายรถนะครับแต่ลายรถผมไม่ได้แต่งไว้ใน Skyline นะก็เลยไม่มีนะเพื่อนๆเราก็ค่อยมาแต่งซ้ำใหม่นะครับ โอเคเป็นอันนี้เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยกดผิดเรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมจะเอาอันนี้นะเพื่อนๆโอเคครับนี่มันก็ทับลายเราไปแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนไปคือหนึ่งที่ผมอยากจะอยากจะบอกเพื่อนๆนะอย่างแรกเพื่อนๆต้องเปลี่ยนผมแนะนำว่าให้แก้ป้ายทะเบียนใหม่นะครับค่อยกลับไปใช้อันเดิมก็ได้นะเพื่อนคือแบบไม่จำเป็นต้องเป็นอันนั้นก็ได้นะครับผมแนะนำว่าให้แก้ป้ายทะเบียนนะครับผม โอเค รูปครับนี่ นะเราก็แต่ง อืมแต่งดีไหมเราไม่เอาแล้วกันนะให้มันเป็นกระบะไว้นะ ข้างบนครับผม ใส่ลุยใส่ลุย นี่ใส่ลุยอันนี้ดีกว่านะมีเข็มหมุดนะ สเกิร์ตครับผมนี่ไอ้ไอ้พวกนี้เอาไว้ที่หลังก็ได้โอเคผมไว้ที่หลังแล้วกันนะผมจะผมลืมไปนะครับเราแค่มาจะมากด save รถเฉยๆนะผมแต่ผมจะให้ตอนแรกอะผมจะให้ดูว่าพวกของแต่งอย่างพวก suspension คือเอาง่ายๆว่าของอะไรก็ตามที่เราแต่งใน Skyline คันนั้นนะครับมันก็จะมาอยู่ในคันนี้นะครับผมสัดส่วนใหญ่นะแต่ลายนะครับผมมันก็สมมติเราแต่งลายที่หนึ่งมานะมันก็จะกลายมาเป็นลายที่หนึ่งของคันที่เราทำ bug นั่นเองนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเราก็ได้มาแล้วนะเพื่อนๆแล้วมันก็จะ save เพื่อนๆเห็นขวาล่างไหมครับมันกำลังหมุนนะเพราะมันกำลัง save ให้เรานะเพื่อนๆแล้วเราก็ไปซื้อเสื้อผ้าหรือว่า save เสื้อผ้าสักตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อให้มัน save ให้เรานะครับผมแล้วแต่เรานะไม่จำเป็นต้องแต่งรถอย่างเดียวก็ได้นะเพื่อน อ่า เราแค่กดเปลี่ยนเสื้อผ้ามันก็ save ให้เราแล้วนะครับผม นี่ผมก็จะซื้อให้ดูนะครับ อืมยังไงดีโอ้โหซื้อมันไปไปซะส่วนใหญ่แล้วนะฮะไปหาซื้อโอ้โห โอ้ลืมไปว่าผมซื้อหมดแล้วนะ อืมเปลี่ยนแค่เปลี่ยนชุดนี้ก็น่าจะได้มั้งครับเพื่อนๆเปลี่ยนแค่ชุดนี้ก็น่าจะได้ครับ น่าจะได้แล้วนะเพื่อนแบบ save ไว้ไง ให้มัน save เฉยๆนะครับเฮ้ยหรือว่าเราซื้อของก็ได้นะผมว่านะเราซื้อของก็ได้นะครับผม
You look like
ซื้อเกาะสักตัว
best time to make weaponry decisions.
เฮ้ยผมลืมไปมันกด spacebar ได้แล้วนะไปกดทำไมโอเคโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้รถ bug มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมรถ bug ของเรานะฮะแม้แล้วก็เอาไปขี่เล่นครับดูขวาล่างนะครับมันก็กำลัง save ให้เราอยู่นั่นเองนะเพื่อนเห็นไหมฮะเราก็ได้ล้อเท่ๆนะผมมาใส่แล้วถ้าเป็นล้อถ้าเป็นล้อ เอฟ วัน ก็อาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะเพื่อนอันนี้เป็นล้อ Benny นะครับผมความใหญ่ของล้อเราไม่สามารถเลือกได้นะครับผมมันต้องแล้วแต่คันนั้นๆนะเพื่อนๆมันแล้วแต่รถคันนั้นๆนะครับผมอย่างสมมติเราเอาล้อ Skyline มาใส่ครับคันนี้มันก็จะประเมินล้อให้เราเองนะครับผมแล้วก็จะให้ยางนะครับผมเท่ากับอ่าทำมันให้ล้อนะเท่ากับล้อประมาณล้อเดิมนะครับผมหรือว่าใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยนั่นเองนะเพื่อนมันจะเป็นคนให้เราเองนะครับเราไม่สามารถเลือกได้นะครับผม แล้วก็ทีนี้เราก็สามารถไปแก้หน้ายางแก้สียางได้หมดนะครับแล้วแต่เรานะแต่ผมจะไม่แก้นะผมชอบอันนี้นะครับผม โอเคผมก็ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเม้นถามผมได้เลยครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าข้ามขั้นตอนนะครับผมแล้วก็ใครที่ อ่าอยาก donate ไปเป็นกำลังใจก็ข้างล่างเลยนะครับผมข้างล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็ donate ไปเป็นกำลังใจได้นะครับหรือใครอยากมาปั๊มเงินก็ได้เลยนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็โอเคผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม